สวัสดีครับอยู่กับช่องโอชิกับอินเตอร์นะครับ
สวัสดีครับอยู่กับช่องโอชินกับพี่โตนะครับ
โอเคครับผมแล้ว
ซึ่งวันนี้นะครับเราจะไปเซ็นทรัลเวสเกตนะครับ
นี้ ใช่ครับผมแล้วก็วันนี้ที่เราเดารถไฟรถฟอร์จูเนอร์นะครับผมฟอร์จูเนอร์คันเดิมเช่นเดิมที่ตอนที่ไปกินภัตตาคารสวนพุทธนะครับ โอเคครับผมคราวนี้ก็คือคือในการไปครั้งนี้คือจะไปตอนเวลาสิบโมงนะครับผม
ใช่ครับ
คือจะมีคือตอนนี้รอป้าผมอีกคนนึงเป็นป้าดาแล้วก็ไปเจอกับป้านวลหรือหรือคุณป้าพวิชาวงชัยที่เซ็นทรัลเวสเกตนะครับซึ่งเซ็นทรัลเวสเกตเป็นเป็นเซ็นทรัลที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวไปกันเลย let's go
ตอนนี้ ตอน
ได้ยัง โอเคนะผมแล้วตอนนี้อยู่ที่เซ็นทรัลเวสเกตเป็นที่เรียบร้อยนะผมโอ้
ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ
ว่าไปว่า ว่าไปก็ถึงกันนะผมนี้ เนี่ยผมก็จะอยู่เนี่ยผมตามผมนี้ครับ
นี่ครับนี่ครับ
เจอผม
หลังที
โอเคครับผมแล้วก็ตอนนี้ตอนนี้ได้เป็นเวลาพอสมควรแล้วผมที่จะต้องกราบลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย คลิปต่อไปเป็นคลิปที่ผมไปรีวิวอาหารมาเลี้ยงผมแล้วก็ปิดท้ายโดยไอติมช็อกโกแลตครับผม บ๊ายบายครับ
อร่อยมากเลยครับผม